สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกม Solar Smash อีกเช่นเคยนะคะ นี่เป็นเอ่อ อี พี สอง คือตอนที่ดู อี พี แรกไปแบบ เอ๊ะทำไมเสียงเกมมันดังกว่าเสียงพูดวะ แต่แต่เท่าที่สังเกตน่าจะแบบพอไปอยู่ใกล้ๆ ไอ้พวกดาวเคราะห์แล้วใช้พวกเครื่องมือแล้วก็พวกสัตว์อวกาศอะไรไปทำละไปทำลายอะเสียงดังมากเลยแต่พออยู่อยู่ไกลๆก็เสียงก็โอเค ตอนนี้เราก็ปรับเสียงเอฟเฟกต์ให้มันน้อยลงไปนิดนึงก็จะได้ไม่แทรกเสียงพูดเราเพราะมันแบบว่ากลบเสียงพูดหมดอะอะไหนๆก็ไหนๆละมาเล่นกันเลย เดี๋ยวนะมันเบาเกินไปไหมเนี่ย Sound Effect ลองแบบเอาสักประมาณ ประมาณไหนดีกลัวกลัวมันดังกลบเสียงพูดจริงๆนะ คลิป อี พี แรกอะมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ หวังว่าเสียง Sound Effect จะไม่จะไม่เบาเกินไปนะทีนี้ รอบนี้เรามาลองกับดาวเคราะห์เลย ไม่ต้องไปลองกับดาวที่สร้างเองแล้ว <laughs> ดาวสีชมพู แถมเจอหนอนบักด้วย อืม เอาดาวอะไรดีนะ แต่ส่วนมากก็อยากลองโลกอะเออเอาเอาตรงที่มันกลางวันหน่อยแล้วกัน เราจะจะลองอะไรดีอะเนี่ยไอไอไอเนี่ยไอไอไอเนี่ยมวลมวลเนี่ยโคตรน่าลองเลย เอาอันแรกเลยละกันไออะไรนะอุกกาบาตใช่ไหมดาวหางไม่ใช่ดาวหางสิ ดาวเคราะห์น้อยไหมอุกกาบาตนั่นแหละ เบิ่มอุ้ยดูสิความเสียหายวงกว้างนะ ถ้าถ้ามันความเสียหายขนาดนี้แล้ว เฮ้ย อันนี้อะไรอะอันนี้น่าจะดาวเคราะห์น้อย งั้นมาลองตรงแถวๆอ่า เนี่ยพวกมหาสมุทรอะไรแล้วกันอะบึมเอ้าแก ฉันนึกว่าดาวเคราะห์น้อย เป็นน้ำแข็งนี่ ใช่ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอัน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 เดิมมาแหละหูยหูยมันเห็นอันนั้นเลย มันน่าจะเป็นน้ำแข็งที่เราเรายิงไปใช่ปะที่ยิงไปก่อนหน้านี้อ่ะ มันก็ไม่ได้แรงมาก อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยดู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 ไอ้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้เลเวลแปดใช่ไหม มันมีลูกสนุกเขาไม่ใช่สนุกสนุกเกอร์ด้วย เฮ้ยลูกสนุกเกอร์ชนโลกแก แต่ว่ามันตอนนี้มันยังไม่ได้ น่าจะดวงจันทร์ปะเอาตรงไหนดี คืออยากลองสุดก็คือตรงเนี้ย พวกมหาสมุทรเนี่ย คือถ้าเคยดูคลิปจำลองที่ว่า อ่า ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนอย่างเงี้ย พุ่งชนแล้วแบบน้ำทะเลมันขึ้นสูงใช่ปะไหนลองดิ เอาช่วเอาแถวๆนี้อุ้ย ดวงจันทร์มาแล้วจ้า
สวัสดีจ้ะดาวโลก เรามาเยี่ยมเยียนเธอ อุ้ย ระเบิดเลย
เอ๊ะอ๋อ นี่ไง นี่ไงอุ้ยมันกำลังกันนันแก แล้วดูคนดิ ประชากรที่เดสบอเล่เดสเอ้า ดวงจันทร์หายไปเลย โอ้แสดงว่าแกนโลกนี่ร้อนถึงขั้นแบบ เผาแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เผาดวงจันทร์ไปเลยอะวิแต่ว่าตรงนี้มัน มันไม่มีที่ให้อยู่อาศัยแล้วนะทำไมคนยังยังเหลือเก้าร้อย เก้าสิบเก้าล้านคนอะ มันอยู่มุมไหนอะ ถ้าชนอีกทีนึงคือหมดเลยนะเนี่ยอ่ะเหลือไว้ก่อนก็ได้ เอาเออ ตรงนี้ดิ สายฟ้าเปรี้ยงปร้างเอาใส่สักตรงนี้แหละมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เอาไกลอีกนิดนึง <laughs> คือถ้าใกล้อะเอฟเฟกต์มันดังนะดังแบบดังมากเลย อืม ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านคนมันอยู่ตรงไหนกันวะเอาจริงๆแบบมันอยู่ไม่ได้นะเอาจริงๆขนาดนี้นะ น้ำก็ไม่มีแถมพื้นที่มันก็แบบเนี่ยเห็นไหม มันมันมันร้อนไปหมดแล้วอะ โหนี่อึดอ้าว ไม่ได้สังเกต
แกทำไมไม่สังเกตว่าพวกเราอะไปกันตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ประชากรเหลือศูนย์ ไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้สังเกต เหมือนคลิปก่อนไงไม่ได้สังเกตว่ามันมีหนอนอยู่ข้างๆเออเอาใหม่เอาใหม่อืมเอาอะไรดีเนาะ หลุมดำดิ black hole เอาเอาตรงไหนดีอะ อืมตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้เลยแล้วกัน อือ อุ้ย เริ่มเริ่มกระตุกแกมันเริ่มกระตุกแล้ว โอ้ หลุมดำเล็กไงใช่ไหมมันก็เลยดูดไปได้แค่นี้ เอาอันนี้ดีกว่า เศษซาก ยังไม่ได้กดเลยแกฉันจะหมุนอ่ะในก็หมุนหมุนไม่ได้ก็ ก็กดรัวๆไปเลยแล้วกัน คือก่อนหน้านี้กลับลองกลับไปฟังดูอะเอฟเฟกต์มันเบาเกินอะ มันจะพอดีสักทีไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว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 เอาเลื่อนไม่ได้อีกเฮ้ยเอาช่วง พยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางนะ เอฟเฟกต์ด้วย มันจะได้อรรถรส มันกลางให้ไหมเนี่ยกลางแล้วเอา music แค่นี้แหละไม่ต้องกลาง เดี๋ยวนะทำไม sound effect มันดูไม่กลางวะอุ๊ยเอ้ยช่างมันเถอะ คือ ที่ตัดคลิปไปเพราะว่าโฆษณาเข้ามาแล้วทีนี้เราก็เลยกลับไปดูคลิปที่เราเพิ่งอัดไปก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเสียง sound effect มันเบาเกิน แล้วอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดังเกินหรือเบาเกินเหมือนกันเนี่ย เอ้ย เอาประมาณเอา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 สักประมาณนี้แล้วกันคือถ้าไกลเกินก็ไม่ได้ยินอีก ลองกับดาวโลกนี่แหละอุ้ย ได้ยินไหมเสียงแมว แมวที่บ้านเราเองเนี่ยแหละ เลี้ยงระบบปิด มันไปขโมยไก่ข้างบ้านเขาแล้วแบบ ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนไง ลองมาแล้วเนาะอันนี้ อุ๊ย ทำไมมัน มัน มันคือเลื่อมมาบๆอย่างนี้นะ อ๋อ ปลดล็อกอันใหม่ ฟุตบอล น่ารักอ่ะ คือจริงๆมันเป็นระเบิดติดไงอันนี้นะ ถ้าเอาไปติด ปึ๊บ อ๋อ มัน มันมีเด้ง มันเป็นลูกบอล อุ้ย ดูดูมัน มัน มันเหมือนหน้าคนเลย เออ สวัสดี เราคือดาวโลกนะ โอ้ ทำไมไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยอ่ะ น่ารักอ่ะ ว่าเราจะทำเป็นรูปหัวใจนี่ งั้นเอาด้านนี้แล้วกัน เอาเอ่ออุกกาบาต อันนี้ ทำเป็นรูปหัวใจมันจะทำได้ไหม เฮ้ยมัน โอ๊ย มันลากได้เหรอ ไม่ได้ มันต้องใช้เลเซอร์ นี่ไง เราต้องเอารูปหัวใจสีอะไรดี ลอง โฟเซนดิ อืม สวยเลย เอาเป็นสีขาว เอาให้เป็นสีขาว อืม เลิศ แล้วอันนี้อ่ะ แล้วก็ทำเป็นรูปลูกศรปักเข้าไปอย่างนี้ได้ปะ เอาเดี๋ยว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  มันอันนี้มันให้เรากดยังไง อ๋อ อย่างนี้ โอ้ยหายเลย เอาใหม่ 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 อันนี้ล่ะ อ๋อ กดแบบจิ้ม อุ้ย อุ้ย เป็นรูเลย มันคืออะไรอ่ะ มันปิ้ว แล้วมันก็ไปเลยแก หายไปแล้ว เอ้ย รู้แล้ว ทำรูปอะไร นี่ <laughs> ดันลัก เราน่ารักไหมอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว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  จะหมุนโลกเฉยๆ ไม่ได้จะเกิดดิ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค อันนี้อะไร A C H อะไรอย่างวะ โอ้ย เป็นแบบนี้ อ๋อ กดค้างได้ หวยออกนะ เนี่ย เนี่ย ใบหวย ใบหวย ถ้าเป็นเลเซอร์แบบกดแช่แบบเนี้ย มันจะหมุนโลกไม่ได้เลย เอาพอละ พอละ เล่นพอละ เอาอันอื่นดิ อันนี้ล่ะ ต้นคริสต์มาสคืออะไร ต้น อ๋อ ต้นคริสต์มาส <laughs> โอ้แม่งแบบหมุนเป็นสว่านเลย โอ้โหโห Merry Christmas เดี๋ยวมันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันจ่อแบบเป็นสว่าน อืม น่ารักดี แล้วอีกอันนะไปไหน อีกอันน่าจะเจาะลึกเลยไหม เจาะทะลุนี่ไง Merry Christmas อ๋อ มันด้วยสว่าน แล้วอันนี้น่าจะเป็นอุกกาบาตไหม อ๋อ ถ้ากดมันจะยังไงอะ โอ้ เฮ้ย น่ารักอะ เฮ้ย มีสีชมพูด้วย แล้วก็สี สีอะไรอะ สีฟ้าอมม่วง สีน้ำเงิน โอ้ มีเยอะแยะเลย มันแค่มาแปะอยู่อย่างงี้ปะ หรือว่ามันจะแบบเหมือนไอ้ระเบิดอันนั้นอะ เดี๋ยวเอาให้มันเยอะๆ เอาให้มันแบบกระจายไปทั่วโลกเลย มันน่ารักอะแก ทำไมมันไม่มีแบบ สองพันยี่สิบ ปีนี้สองพันอะไร สองพันยี่สิบสามอย่างเงี้ย สองพันยี่สิบสามแบบ ลอยมาเหมือนหนอนแล้วก็เจาะโลกเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบูม Happy New Year อะไรแบบนี้มันน่าจะมีเนาะ เฮ้ย น่ารักอะ แกดูสิมันเหมือนลูกระเบิดเลย เหมือนระเบิดที่มันฝังอยู่แบบระเบิดที่มันอยู่ในทะเลอะ ระเบิดลูกๆอะ จะลองเอาเลเซอร์ยิงนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นระเบิดไหมหรืออะไร เอ้ยไม่ใช่ มันคืออะไร แล้วอันนั้นอะไรอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เฮ้ย ชอบชอบชอบ มันเป็นของขวัญก็คือถ้าเราเอาเลเซอร์เจาะ มันจะให้เซอร์ไพรส์เว้ยว่าในกล่องอะมันเป็นอะไร เฮ้ยเลิศว่ะ อุ้ย ไอ้ดำๆนั่นคืออะไรอะ แกะให้ดูกล่องเลย อุ้ย เละเลย โอ้ขนาดนี้เละแล้วแหละ แล้วฟากนู้นน่ะ แกะหมดยัง อ๋อยังเหลืออีก อีกกล่องนึง เฮ้ยแกะไม่ได้ มันมีบาเรียกัน อ๋อ เป็นแมลงอวกาศ อุ้ย ไออะไรนะ บาเรียมันกันเลเซอร์อันนี้อยู่นะ ก็คือแบบเนี่ย นี่ไง ถ้ายิงไม่ให้โดนเครื่องบาเรียจะเป็นไงอะ แล้วถ้ายิงโดนนะ ยิงดิ อ๋อ ก็ระเบิด ชอบอะ ชอบไอ้ของขวัญอะ คือรู้สึกแบบมันน่ารักจังเลยวะ น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ยังนะ งั้นก็เอาไว้คลิปต่อไปแล้วกัน เราจะมาไล่ดูว่าเราใช้อันไหนยังไม่หมด รอให้ เอ่อ มันขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆ เพื่อมาลองอันที่มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย สายฟ้าเลเวลสิบ แล้วก็ ลูกสนุกเกอร์เลเวลแปดอย่างเงี้ย รอให้มันปลดล็อก แล้วเราก็จะมาลองใช้ดู อันนี้ด้วย โอเค คลิป Solar Smash อี พี สอง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะอ่ะ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด แชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาใหม่ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำเราได้ เรารับฟังและจะนำไปปรับปรุงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องปาต้องโกด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ